เอ่อเวลาเราพูดถึงเมกาโลดอนเนี่ยนะครับ ภาพจำส่วนใหญ่ก็คือ ฉลามขาวยักษ์เลย ตัวใหญ่ๆ บึกบึนเหมือนในหนังเป๊ะๆ แต่ถ้าเกิดว่าภาพจำนั้นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดละครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องงานวิจัยใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนความคิดเราเกี่ยวกับเจ้าฉลามยักษ์นี่ไปเลย โดยดูข้อมูลจาก National Geographic Thailand นะครับ ที่เขาสรุปงานวิจัยจากวารสาร Paleontologia Electronica
ใช่ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเทียบเมกาโลดอนกับฉลามขาวจริง ๆ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าฟันมันคล้ายกันมาก แล้วก็เอ่อก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นมันไม่มีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้เท่าไหร่ แต่หลักฐานจริง ๆ พวกโครงกระดูกเนี่ยมันแทบไม่มีเลยค่ะ การจะบอกรูปร่างจริง ๆ เลยยากมาก
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า งานวิจัยล่าสุดนี้ที่มีผู้เชี่ยวชาญตั้ง ยี่สิบสี่ คนน่ะ เขาเสนอว่าภาพเมกะโลดอนที่แบบอกทรงถังเบียร์เหมือนฉลามขาวเนี่ย อืม อาจจะไม่ใช่ภาพที่ถูกต้องซะทีเดียว มันอาจจะเพรียวบางกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะเลยนะครับ
ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คืองานวิจัยชี้ว่าเมกาโลดอนกับฉลามขาวเนี่ย น่าจะอยู่ในวงเดียวกันเฉยๆ ไม่ได้เป็นบรรพบุรุษโดยตรงกันซะหน่อย เพราะงั้นการที่เราไปเทียบรูปร่างกับฉลามขาวตลอดเวลา มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนความจริงที่สุดก็ได้ค่ะ
อ้าว แต่ถ้าฟอสซิลที่เราเจอส่วนใหญ่ มีแค่ฟันกับกระดูกสันหลังไม่กี่ชิ้นเอง แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาจะมั่นใจในรูปร่างใหม่นี้ได้ยังไงครับ ถึงจะใช้วิธีวิเคราะห์ใหม่ก็เถอะ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ นี่แหละคือความท้าทายเลย คือเรื่องฟอสซิลที่ไม่สมบูรณ์ แต่นักวิจัยเขาใช้วิธีนี้ค่ะ คือนำกระดูกสันหลังชุดที่ค่อนข้างสมบูรณ์ ที่เจอในเบลเยียม กับอีกชุดที่ไม่ค่อยสมบูรณ์จากเดนมาร์กเนี่ย เอามาวิเคราะห์เทียบสัดส่วนกับฉลามอื่นๆ ตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สายพันธุ์เนี่ย ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ เพื่อจะหาแบบแผนหรือว่าเอ่อ pattern สัดส่วนที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ซึ่งทำให้เขาประเมินว่าตัวอย่างจากเบลเยียมเนี่ยอาจจะยาวได้ถึงประมาณ สิบหกจุดสี่ เมตรค่ะ
โห สิบหก เมตรกว่า แล้วมันก็ไปไกลกว่านั้นอีก มีการประเมินว่าไอ้ความยาวสูงสุดที่เป็นไปได้เนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่ สิบห้า เมตรเดิมๆแล้ว แต่อาจจะแตะถึง ยี่สิบสี่จุดสาม เมตร อันนี้อิงจากกระดูกสันหลังที่ใหญ่กว่าจากเดนมาร์ก ถ้ายาวขนาดนั้นจริง รูปร่างนี่คงไม่เหมือนฉลามขาวไซยักษ์แล้วมั้งครับ น่าจะไปทางวาฬสีน้ำเงินมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ น่าจะประมาณนั้นเลย เพื่อให้เห็นภาพคำว่าเพรียวบางนะคะ ทีมวิจัยเขาพิจารณาค่าที่เรียกว่าอัตราส่วนความละเอียด หรือ thinness ratio ซึ่งอันเนี้ยมันใช้วัดความเพรียวเทียบกับความยาวลำตัว เขาก็ไปเทียบกับฉลามใหญ่ ๆ ที่ยังอยู่ตอนนี้ เช่น ฉลามวาฬ ฉลามบาสกิ้ง พวกเนี้ยตัวเพรียวกว่าฉลามขาวเยอะเลยค่ะ ซึ่งไอ้ค่าอัตราส่วนความละเอียดเนี่ย มันก็เกี่ยวกับหลักการทางไฮโดรไดนามิกส์โดยตรงเลย พูดง่ายๆก็คือรูปร่างมันส่งผลต่อการเคลื่อนที่ในน้ำว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหน การมีรูปร่างเพรียวเนี่ยก็จะช่วยให้ว่ายน้ำได้ดีขึ้น ใช้พลังงานน้อยลงค่ะ
ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยครับ คือถ้าตัวใหญ่เบิ้มขนาดนั้น แต่ยังคงรูปร่างหนาๆตันๆ แบบฉลามขาว มันอาจจะอุ้ยอ้ายว่ายน้ำลำบากหรือเปล่า การมีรูปร่างเพรียวๆ ยาวๆ น่าจะเคลื่อนที่ในน้ำได้คล่องตัวกว่า แต่ก็นะครับ ยังไงก็ยังต้องการฟอสซิลมายืนยันอยู่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจอีกอย่างนะคะ คือถึงแม้ว่าจะดูเพรียวขึ้น ยาวขึ้น แต่การวิเคราะห์ทางไฮโดรไดนามิกส์จากรูปร่างใหม่เนี่ย กลับชี้ว่าเมกาโลดอนอาจจะไม่ได้ว่ายน้ำเร็วกว่าฉลามขาวในปัจจุบันอย่างที่เราเคยเชื่อกันมานะคะ อันนี้ก็น่าแปลกใจเหมือนกัน
นอกจากเรื่องรูปร่างแล้ว ยังมีเรื่องอื่นที่แบบว้าวอีกนะครับ อย่างเรื่องลูกเมกะโลดอน จากการนับแถบการเจริญเติบโตบนกระดูกสันหลังเนี่ย เขาสันนิษฐานกันว่าลูกเมกะโลดอนตอนแรกเกิด อาจจะยาวถึง สามจุดหก ถึง สี่ เมตร นี่มันใหญ่มากเลยนะครับ อาจจะเป็นลูกปลาแรกเกิดที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีการคาดการณ์ต่อไปอีกนะคะว่า พวกมันอาจจะโตเร็วมากๆในช่วง เจ็ด ปีแรก เพื่อให้รอดพ้นจากนักล่าอื่นๆ ซึ่งก็น่าจะรวมฉลามขาวด้วย อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะนะคะนำไปสู่การสูญพันธุ์ในเวลาต่อมาได้เหมือนกัน คือการแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรกับฉลามขาว แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าอันนี้ยังเป็นสมมุติฐานอยู่ค่ะยังต้องหาหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือ เรื่องที่ว่ามันอาจจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นบางส่วนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีหลักฐานทางธรณีเคมีล่าสุดที่บ่งชี้ไปทางนั้น ซึ่งถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ นี่คือเรื่องใหญ่เลย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เมกะโลดอนครองมหาสมุทรได้กว้างขวางขนาดนั้น สามารถล่าเหยื่อในน้ำที่เย็นกว่าที่ฉลามส่วนใหญ่ในยุคนั้นจะอยู่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นแรงกดดันสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้พวกวาฬต้องมีวิวัฒนาการให้ตัวใหญ่ขึ้น เพื่อป้องกันตัวเอง เรื่องนี้น่าสนใจกว่าแค่ขนาดตัวมันอีกค่ะ
จริงด้วยครับ ขนาดแจ็คคูเปอร์นักบรรพชีวิตวิทยาที่ไม่ได้ร่วมในงานวิจัยนี้นะครับ เขายังชื่นชมวิธีประเมินขนาดแบบใหม่นี้เลย แต่เขาก็ย้ำเหมือนกันว่า ไอ้ข้อสรุปเรื่องความเพรียวบางเนี่ย มันก็ยังเป็นการตีความเบื้องต้นอยู่ดี ต้องการหลักฐานฟอสซิลมายืนยันเพิ่มเติม
ซึ่งก็จริงค่ะ เราไม่ควรจะไปหมกมุ่นแค่ว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน หรือว่าถ้าสู้กับตัวนั้นตัวนี้ใครจะชนะอะไรแบบนั้น ชีววิทยาที่น่าทึ่งของมันจริง ๆ ทั้งเรื่องการเติบโต หรือความเป็นไปได้เรื่องเลือดอุ่นเนี่ย อันนี้น่าศึกษามากกว่าเยอะเลยค่ะ
สรุปได้ว่างานวิจัยใหม่นี้กำลังวาดภาพเมกะโลดอนที่อาจจะต่างไปจากที่เราเคยคิดคิดกันมาเลยนะครับ อาจจะยาวกว่า เพรียวกว่า จากการวิเคราะห์กระดูกสันหลังเทียบกับฉลามหลายชนิด แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจอื่นๆอีก ทั้งเรื่องลูกปลาขนาดยักษ์ และก็ความเป็นไปได้เรื่องเลือดอุ่นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องนิเวศวิทยาในทะเลสมัยนั้นไปเลย
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ทั้งหมดนี้มันก็ยังสร้างขึ้นมาจากหลักฐานที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ดี การค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์กว่านี้ในอนาคตเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะช่วยยืนยันหรืออาจจะปรับเปลี่ยนภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้ได้อีก
อืม เป็นเรื่องที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ในเมื่อความเข้าใจเรื่องเมกะโลดอนมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ จากหลักฐานแค่ไม่กี่ชิ้นที่เรามี แล้วสมมุติฐานเกี่ยวกับสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์ตัวอื่น ๆ ที่เราเชื่อเชื่อกันอยู่ตอนนี้แหละครับ มันจะมีอะไรอีกบ้างที่อาจจะพลิกโฉมไปเลย ถ้าในอนาคตเราบังเอิญไปเจอหลักฐานใหม่ๆ หรือว่ามีเทคโนโลยีการวิเคราะห์ที่มันล้ำหน้ากว่านี้เกิดขึ้นมาอีก น่าคิดนะครับ